ในสมัยพุทธเจ้าท่านพูดถึงวิมุตตายตนะสูตรหนทางแห่งความหลุดพ้นห้าประการ มีการฟัง มีการคิด มีการเทศให้คนอื่นฟัง มีการท่องบ่นสาธยายและก็พินิจพิจารณาและมีการเจริญสมาธิเป็นตัวสุดท้าย ในสมัยนั้น ผู้คนเกิดมาเปี่ยมล้นด้วยบารมีจึงเกิดมาพบ ร่วมสมัยพระพุทธเจ้า เหมือนตะเกียงที่มีน้ำมันมีไส้อยู่เต็มแล้วรอแต่แสงไฟจากไม้ขีดไฟจุดเท่านั้นมันก็ลุกขึ้น พอจะได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้า ก็สว่างโพลงเพราะบารมีก็สร้างมาเหมือนพวกเราสร้างในขณะนี้ แต่เดี๋ยวนี้เราอย่าเข้าใจว่าฟังแล้ว อ่านหนังสือแล้วจบมหาจบด็อกเตอร์จบ post doctorate แล้วจะเข้าใจได้ง่ายๆมันเป็นเวลาสุดท้ายพุทธันดรค่อนพุทธกาลมาแล้ว เอามันหมดทั้งห้าอันเลยเรา ฟังก็ฟัง เทศให้กันฟังก็เทศ สาธยายสวดมนต์ แปลเอามาพินิจพิจารณาเสร็จแล้วไปนอนคิดนั่งคิด สุดท้ายสมาธิก็ระดมทำเข้าไป เอามันทั้งห้าอันเลย แต่ที่ มีปรากฏให้สอนให้กระทำมากที่สุดก็คือเรื่องสมาธิ ไม่เคยปรากฏว่าพระองค์ทรงให้เรามองข้ามทำเพียงเล็กๆน้อยๆที่เราสวดกันมาเมื่อกี้นี้แล้วก็มีอีกหลายๆแห่งภวีตาพหุลีกตา สมาธิงภิกขเวภาเวติภิกษุเธอจงเจริญสมาธิเถิดภวีตาพหุลีกตากระทำให้มากเจริญให้มากแล้วสมาหิโตยถาภูตังปชานติ เมื่อจิตของเธอตั้งมั่นแล้วเธอจะรู้จะเห็นสิ่งทั้งหลายตามเป็นจริง ไม่ไม่ใช่เห็นตามกิเลสอยากจะให้มันเป็นอยากจะเห็นอย่างนั้น ทีนี้ในสูตรนี้ท่านตอก exactly ลงไปอีกแน่นแฟ้นลงไปอีก ท่านบอกว่าสมาธิงภิกขเวภาเวทะ อัปปมาณังนิปปกาปฏิสตาปัญจตังเยวะญาณังอุปชติ